ไหนอะ
มาแล้วหายไปนานเลย ที่หายไปไม่ใช่อะไรนะ ติดซีรีส์เกาหลีเหมือนเดิมเห็นแบบพูดฟันปากพันกันหมดเลย ระหว่างทางเยนาเห็นทาโกยากิ ก็เลยหยุดซื้อให้เยนา นั่งรถไฟแป๊บเดียวเองมาถึงก็เช็คอินที่โรงแรมเรียบร้อยแล้วก็พาสองคนออกมาเดินเล่น เยซอนทำอะไรนะทีแรกตกใจมากว่าเยซอนจะโดดร่วงลงไปข้างล่างแล้วนะดีนะที่มันยังมีที่กั้นตรงนี้ไว้
นึก ล่วง ดี
ไม่งั้นร่วงจุ้มลงไปละเยซอน
ไหนดูสิ ดูสิ
어, 여기 학교다.
ภาพที่ได้สวยๆ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรูปถ่ายมากกว่า เพราะว่าไม่ค่อยได้ถ่ายวิดีโอเลย สองคนนี้วุ่นวายมากที่สุด ก็ชมรูปสวยๆ ไปก่อนละกันเนาะ หลังจากที่เดินขึ้นเนินไปถ่ายรูปกะว่าเออเดินลงมาเดี๋ยวว่าจะไปหาซื้อเสื้อผ้าสักหน่อยนึง สรุปไม่ได้อะไรเลย สองคนนี้มาเจอน้ำพุคือเด็กคนอื่นเขาไม่เล่นกันนะ สองคนนี้เข้าไปเล่นแบบว่าเสื้อผ้าเปียกหมด และอากาศมันยิ่งหนาวๆ ดูคิดดู พอได้เวลาเดินกลับเข้ามา เดี๋ยวทุกคนจะได้เห็นตอนเดินกลับโรงแรมนะ สั่นเลยสิ เป็นไงล่ะเนี่ยหืแล้วข้างในเป็นแอร์นะ แต่เยซอนเดินนำหน้ายังอารมณ์ดีร้องเพลงได้อยู่นะทุกคน
동영상 아니 동영상 동영상
뭐?
เอามา동영상
เช้ามาก็ลงมาทานอาหารเช้าที่ชั้น สิบสี่ แล้วดูเยซอนเอามือถือออกมาไปเล่น ไปแอบถ่ายอยู่คนเดียว ได้เวลานั่งรถไฟใต้ดินกลับบ้านแล้ว จะเห็นว่าทริปนี้ไม่มีอะไรจริงๆ แค่ไม่อยากจะอยู่บ้านเพราะว่าสามีก็ไปที่ญี่ปุ่น ไหนๆก็ว่างแล้วพาเด็กๆออกไปนอกสถานที่กันดีกว่า กลับมาถึงบ้านพักแป๊บนึงก็มาเล่นฟองสบู่ที่สนามเด็กเล่น เสร็จแล้วก็กลับเข้าบ้านอาบน้ำแต่งตัวสองคนนี้ก็ตั้งวงเล่นไพ่เล่นกันเพลินด้วยนะ แล้วก็จริงจังกันด้วยนะ
가져가. 응? 잠깐만. 네? 초코네.
เล่นไพ่กันสักพักหนึ่งก็ได้เวลาเข้านอนสองทุ่มก็ปิดไฟคุยโน่นนี่นั่น สักพักหนึ่งสามทุ่มก็ได้เวลาหลับปุ๋ยแล้วค่ะ
끓이나 봐. 나한테 너무 안 익은 채로 간다고 뭐라고.